ทำข้าวเหนียวมะม่วงไว้รอสามีกลับบ้านกันค่ะเอ็นดูสามีไม่ได้ไปกินอาหารไทยด้วยกันนะคะ กลับบ้านมาก็เลยมาทำข้าวเหนียวมะม่วงไว้รอค่ะเริ่มจากการเทข้าวเหนียวลงไปในชามก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำร้อนเดือดจัดค่ะเทจนท่วมข้าวเลยนะคะใช้ไม้พายคนๆให้ข้าวไม่ติดกันเป็นก้อนค่ะก็พักไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะพอดีที่บ้านมีดอกอัญชันแห้งก็มีบีทรูทที่แช่แข็งเอาไว้ค่ะจากนั้นก็เทน้ำร้อนลงไปนะคะจะทำการแช่ก่อนให้มันเป็นสีค่ะ แช่ไปสักพักก็จะได้สีแดงสดแบบนี้ค่ะสีน้ำเงินนะคะก็เอาข้าวไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็นึ่งในกระชอนแบบนี้เลยค่ะ ระหว่างที่รอข้าวสุกเราก็มาทำน้ำกะทิค่ะเป็นกะทิกระป๋องนะคะ เทน้ำกะทิลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวรสชาติจะหวานละมุนมากๆเลยนะคะ ว่าสีมันก็จะออกเหลืองๆไม่สีขาว เราก็เลยใส่น้ำตาลกรวดลงไป เพื่อให้ได้รสชาติหวานละมุน ใส่เกลือตัดรสลงไปนิดหน่อยนะคะ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ ผ่านไปประมาณ 30 นาทีข้าวของเราก็สุกนะคะ เช็คความสุกก่อนที่จะยกลงจากเตาค่ะ จะบอกว่าวิธีนี้ก็คือข้าวนุ่มไม่เละไม่ติดมือค่ะทำกินทีไรก็อร่อยทุกครั้งเลยค่ะ จากนั้นก็มาแยกสีนะคะ น้ำเงินก็คือจากดอกอัญชันค่ะ สีแดงสดๆจากบีทรูทนะคะ เราก็จะใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ ส่วนตัวก็คือลืมแบ่งข้าวนะคะ พอดีว่าเราทำสีแดงก่อน กลายเป็นว่าข้าวใส่ไปสีแดงเยอะมากๆเลยค่ะเหลือข้าวสำหรับสีน้ำเงินกับสีขาวนิดเดียว ขออภัยมุมกล้องนะคะ มันอาจจะตกไปนิดนึง เพราะมัวแต่กังวลว่าสีข้าวจะไม่พอค่ะ เลยไม่ได้ดูหน้าตาตัวเองไม่ได้เช็คมุมกล้องเลย สุดท้ายก็แบ่งข้าวมาอย่างละนิดนะคะได้สีน้ำเงินสีขาวแล้วก็สีแดงค่ะ แต่ว่าข้าวสีแดงก็จะมีเยอะสุดค่ะ น้ำกะทิราดเราจะผสมแป้งข้าวโพดลงไปนะคะ ก็คั่วงาขาวนิดหน่อย ไว้โรยหน้าข้าวเหนียวมะม่วงแทนถั่วซีกค่ะ สามีส่งข้อความมาว่าใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ ก็มาจัดแต่งจานเลยค่ะ ก็จะใส่สีแดงลงไปก่อนนะคะปกติอาจจะไม่ค่อยเห็นใส่แหวนเวลาทำกับข้าวนะคะ แต่พอดีวันนี้กลับมาจากกินข้าวกับพ่อแม่สามีมา ก็เลยลืมถอดค่ะ ขออภัยที่ต้องใช้มือนะคะ พอดีใช้ช้อนแล้วมันไม่สะดวกจริง ๆ ค่ะ ต้องปรับแต่งรูปทรงต่างๆ ให้เป็นรูปแบบสี่เหลี่ยม บอกว่าตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ตัวจะอยู่ไกลใจก็นึกถึงที่ไทยเสมอค่ะ ใช้มีดดันๆนิดนึงนะคะ ให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยม พอดีจานเมื่อกี้มันเล็กไปค่ะ นึกขึ้นได้ว่าแล้วฉันจะใส่มะม่วงตรงไหนเลยเปลี่ยนมาเป็นจานใหญ่ค่ะ หลายคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ทำข้าวเหนียวมะม่วงบ่อยๆ เพราะครอบครัวสามีแล้วก็สามีชอบกินกันมากๆเลยค่ะ แต่สาเหตุที่ไม่ได้ทำบ่อยก็ติดตรงที่มะม่วงมันไม่ค่อยอร่อยค่ะที่นี่ ซื้อมาแต่ละทีก็ต้องลุ้นเอา ทีข้างนอกเป็นสีแดงๆ เอามาปอกข้างในเป็นสีเขียวก็มี บางทีก็เป็นแบบกรอบๆ อย่างมะม่วงวันนี้ก็ซื้อแบบนิ่มๆมานะคะ พอเอามาปอกก็คือเกือบจะเละเลยค่ะ ดูในวิดีโออาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่สำหรับสามีเขาก็บอกว่ามะม่วงอร่อยค่ะ เพราะเขาก็คงชินกับมะม่วงที่นี่ สามีกลับมาบ้านพอดีนะคะ ดีใจที่ได้กินข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้เห็นเป็นรูปธงชาติไทยค่ะจัดจานเสร็จแล้วก็มาตักน้ำกะทิใส่ถ้วยเล็กๆค่ะ แล้วก็โรยด้วยงาขาวนิดหน่อย ยังไงบ้างคะข้าวเหนียวมะม่วงของเราวันนี้ ความจริงก็คือข้าวมันจะฉ่ำๆน้ำกะทินิดนึงนะคะพอถ่ายวิดีโอมาข้าวที่เป็นสีก็เลยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ หน้าตาสามีวันนี้ก็คือเหนื่อยๆหน่อยนะคะ เพราะเขาแข่งซอฟต์บอลมาตั้งแต่เช้าก็นั่ง